บางคนขึ้นแนวนี้ บางคน ขึ้นโบลักสีดำบางคนเขกมาซื่อๆ เอาเลยเด้อ ขึ้นแนวไหนก็แล้วแต่ใจเฮา ใจบ่บ่แม่นสิเอาแต่กับพ่อใหญ่ลูกเดียวเด้ ต้องตลาดน้ำ บางคนมาแนวนี้บางคน หามองเขาไว้ใกล้เขาหูจักเลย สมมติว่าเขาเชิญเขาไปมือวิน บ่หูจักมันสิขึ้นแนวไหนเพราะว่าคนละคณะ เอาเลย เขา ขึ้นแนวไหนก็ได้อ้าว ลูกนี้ ฟังลูกนี้นึกว่าพ่อใหญ่ไม่ใส่เนี่ย ลูกลำ ของแซก เป้เล่นเล่นเล่นเขาเสียมาลูกมาลำเพิ่น แต่ลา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 ตาดีดีลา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 พ่อใหญ่เล่นให้บัก ท้องอินลุงเรื่องข้าวสมัยเจกี้ ครับตัวหนึ่ง โจกป้ามาหันกับเป็นลูกเขาลำเพิ่น แบบบักทองมีมาไล่ ตอนมันสิตายพ่อใหญ่ไปอัดเสียงใบน้ำทองมีมาไล่ วัฒมาธรรมดาลูก โตขึ้นเนี่ยนี่เรามาหันเนาะมาเลย ทงโตนี่มีหลายขนาดเลยจ้าที่เลยแบบลูกแซกได้เลย ทงโตนี่ได้หลายของเฮาบ่มีเลย มีแต่เตอเป็นแท้เต้ยได้